เด็กๆ คะวันนี้คุณครูมีเกมฝึกทักษะมาให้เด็กๆได้ทำนะคะ ให้เด็กๆนะคะหยิบกระดาษ เอ สี่ ขึ้นมา เด็กๆเห็นขนาดกระดาษ เอ สี่ ไหม เล็กแค่นี้เอง เราจะทำการฉีกกระดาษ เอ สี่ ให้ยาวที่สุด เรามาแข่งกันค่ะเด็กๆว่าใครจะยาวที่สุด ฉีกยังไงก็ได้เลยนะคะ แต่มีกติกาอย่างเดียวคือ ห้ามขาดออกจากกันก็คือให้เป็นเส้นเดียวกันนะคะ ฉีกยังไงก็ได้ให้ยาวเป็นเส้นเดียวกัน คุณครูให้เด็กๆคิดค่ะว่าอยากฉีกยังไง ฉีกแนวไหน ฉีกยังไงให้ได้ยาวที่สุด กิจกรรมนี้คุณครูยังไม่คิดชื่อยังไม่ออกเลยอะค่ะ คุณครูให้เด็กๆช่วยกันตั้งชื่อกิจกรรมนี้มานะคะว่าชื่อกิจกรรมนี้ชื่ออะไรดี และเรามาดูท้ายกิจกรรมกันค่ะว่าของใครจะยาวกว่ากัน ของคุณครูหรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นของเด็กๆที่ยาวกว่า มาดูกันค่ะ จากการที่ครูได้ทดลองทำแล้วนะคะ เด็กๆคุณครูมีทริคจะมาแนะนำให้เด็กๆฟังค่ะ เด็กๆรู้ไหมว่าจะทำยังไงให้ไม่ขาดออกจากกัน เด็กๆต้องตั้งใจฉีกนะคะ ต้องค่อยๆฉีก ค่อยๆเลาะลงไป ใจเย็นๆ อย่าใจร้อนนะคะ ถ้าอยากให้ยาวที่สุดก็น่าจะฉีกเส้นให้บางที่สุด อย่าหนาเกินไปนะคะ เพราะถ้าหนาเกินไปเส้นมันก็จะใหญ่ใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้กระดาษเราเนี่ยสั้นลง แต่ถ้าเด็กๆ ถ้าเด็กๆฉีกกระดาษขนาดเล็กๆ มันก็จะได้เส้นยาวค่ะ แต่ถ้าเล็กเกินไปมันก็อาจจะทำให้ขาดได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องฉีกแต่พอดีนะคะเด็กๆ เรามาดูกันค่ะว่าของคุณครูจะยาวขนาดไหน เด็กๆเห็นไหมคะว่ามันจะหมดแล้วคุณครูฉีกเสร็จแล้วค่ะ มาเรามาวัดขนาดกันว่าจะได้ยาวขนาดไหน คุณครูเอาวางลงกับพื้นนะคะ แล้วก็หาของทับอย่างนี้ แล้วเราก็ลากเส้นลงไปเลย มาดูกันค่ะเด็กๆว่าของคุณครูจะยาวขนาดไหน นี่ของคุณครูยาวมากเลย ของเด็กๆคนไหนยาวเท่าคุณครูบ้างคะ คุณครูไม่มีที่วัดละค่ะเด็กๆ อู้ยาวมากเลยเห็นไหม ยาวไหมคะเด็กๆ ของเด็กๆยาวไหมเอ่ยถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะ แล้วของเด็กๆยาวอ่ะ ยาวไหมคะ นี่ คุณครูเอากระดาษที่ฉีกเมื่อกี้นะคะทำมาเป็นของเล่นค่ะเด็กๆ โดยการเอากระดาษนะคะมาผูกกับปลายไม้แล้วเราก็ไปเหวี่ยงเล่นเป็นบัลเล่เลย เป็นสายรุ้งไปเลยนะคะเด็กๆ เล่นยังไงดูคุณครูเล่นเลยค่ะ